ตอนนี้พี่ๆเรานักปั่นนะครับ ก็ปั่นมาในแหลมตะลุมพุกนะครับ อีกกิโลเดียวถึงแล้วนะครับ ก็เป็นธรรมชาติเป็นป่าสนนะครับเนี่ย เป็นป่าสนก็นานแล้วนะป่าสนนานแล้วนะ เดี๋ยวเราจะได้ดูนะว่าแหลมตะลุมพุกเป็นไง เดี๋ยวถ้าเกิดมีสัญญาณ เดี๋ยวผมจะบินโดรนให้ชมนะครับ ถ้ามันมีสัญญาณนะครับ เดี๋ยวผมจะบินโดรนให้ชมภาพมุมสูงนะครับเนี่ย วันนี้ก็จะได้ชมภาพบรรยากาศสวยๆนะครับนี่การปั่นจักรยานก็เราก็ปั่นกันลุยกันแหลกกัน <laughs> นี่คือชาวจักรยานนะครับเนี่ย ทางนี้มันไปได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเสือภูเขาจะดีมากเลยนะ ถ้าเสือภูเขาจะดีมากเลยนะครับ ดูนะ เราก็ต้องหลบให้พี่ๆเรายอมลงน้ำพี่ๆเราไม่ลงน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปชมด้านหน้านะครับชมด้านหน้านะครับ นี่ขาแรงนครปั่นอยู่นี่ครับ นี่ <laughs> นี่ขาแรงนครปั่นอยู่นี่แล้ว <laughs> ลุยครับลุยครับลุยนี่ขาลุยแล้วดูรถก่อนแล้วลุย <laughs> ไปแหลมตะลุมพุกนะไปแหลมตะลุมพุกนะนี่ครับนี่ไปดูครับนี่ก็ อันนี้ก็ล้อโตนะครับล้อโตก็ลุยทุกที่นะเนี่ย นี่ครับเนี่ยผมชอบมากนะนี่รถผมก็แบบนี้นะตอนนี้ไปทำสีอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวรอทำสีเสร็จก่อนนะได้เจอแน่นอนนะเปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนยางเป็นสีขาวนะครับเนี่ย เรากำลังปั่นไปแหลมตะลุมพุกนะครับ ลุยอย่างเดียวนะเราก็สายลุยนะ <laughs> ลุยอย่างเดียวนะ เดี๋ยวไปดูที่แหลมตะลุมพุกนะเราใกล้ถึงแล้วนะอีกโลเดียวถึงแล้วนะ ผู้นำทางนะผู้นำทางพี่สมชัยนะนี่ผู้นำทางนะ <laughs> ใกล้ถึงแล้วนะก็ใกล้ถึงแล้วแล้วแหลมตะลุมพุกนะครับ เส้นทางก็ถือว่าไม่โหดร้ายเท่าไหร่ก็ยังปั่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเสือภูเขานี่จะ work มากเลยลุยอย่างเดียวนะ แต่ใกล้ถึงแล้วอีกหน่อยเดียวนะ รถยนต์ก็เข้ามาได้นะครับไม่ได้เข้ามาได้แต่จักรยานกับมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็มาได้นะครับก็แนะนำเพื่อนๆพี่นะครับ มาท่องเที่ยวแหลมตะลุมพุกนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันด้านหน้านะครับอีก1 โลอีก1 โลนะครับ